สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ Brother Boom Fishing Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาเช่นเคยนะครับ วันนี้ออกมาตกปลาสายนะครับพอดีนอนเพิ่งตื่น ช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงครับ กินยานอนเพิ่งตื่นเลย ก็เลย ออกมาตกปลาช้านะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 4แหละ <laughs> วันนี้ก็กะไม่มาถ่ายทำคลิปนะครับ แต่ว่า ไหนๆไหนๆแล้วครับ ก็มาถ่ายซะหน่อย วันนี้อาจจะไม่ได้ซูมทุ่นให้ดูนะครับ ว่าไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาถ่ายคลิปเลย อากาศมาตกปลาชิวๆเนี่ยแหละครับ ตื่นนอนมา โอเค วันนี้เราจะมาตกเป็นแบบสปิ๋วไม้ตาย1ตะขอเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะลดขนาดตาเบ็ดลงนะครับเหลือ 0.8 เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะโดนปลาเล็กเหมือนคลิปเก่าๆไหม ก็เลยลดขนาดตาเบ็ดลงนะครับเหลือ 0.8 แทน น้ำไหลแรงนะครับ ที่ถอยใกล้ๆนี่ทุ่นยังเอียงกระเทเล่ไม่รู้จะตกปลาได้ไหม แต่ไหนๆก็สักหน่อยนะครับ โอเค เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งถามเรื่องเหยื่อตกปลาที่ผมใช้นะครับ ผมก็ จัดการถ่ายทำคลิปมาให้แล้วนะครับมาดูกันเลยครับผมว่าเหยื่อตกปลาที่ผมใช้เนี่ย มีอะไรบ้าง แล้วผสมกันยังไง อัตราส่วนเท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับผม มาครับมาตกปลากันเลยมาเล่นไม้แรกกันเลย อันนี้ไม่ได้อ่อยไว้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมไม่เคยมาถ่ายนะครับแต่เคยมาตกอยู่ เห็นมีน้าๆหลายคนมาตกอยู่จุดนี้เหมือนกันนะครับที่คลองนี้ เดิมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวชิ้นนะครับ แล้วก็หุ้มจับจิบบิดตูบธรรมดา น้ำไหลแรงนะครับอาจจะต้องบีบเหยื่อแน่นนิดนึง น้ำจุดนี้ลึกนะครับ เมตรกว่าๆนะ ใกล้ๆนี่ครับลึกจัดเลย ตรงนู้นน่าจะตื้นกว่านะครับตรงนี้ลึก อ่ะฮะไหลจมไหลจมโดนครับปลาอะไรได้แล้วครับตัวนึงโอ้โหมีไซส์ เฮ้ยมาแล้วตัวแรก ว้าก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 า อุ้ยตัวมันเลอะเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่ม ตะเพียน ไซส์สวยเลยนะครับไซส์เบลเลอร์เลยนี่ 3-4 นิ้วนะครับ ไซส์โอเคเลยเนี่ยโอ้ย กระชงกระชังกูไว้ไหนวะเนี่ย <laughs> กัดนะครับโอ้ย เก็บสักครู่นะฮะเดี๋ยวไปเอากระชังก่อนโอ้กระชังก็ไว้นู่นเหล่าดีวะเฮ้ยเบอร์จัดเลยเว้ยกู พอไปก่อนเองจะหนีไปไหน มาครับ โอเคมา ดุนไม้สองกันครับ กีไหลจมนะครับปลาไม่ได้กินถอนนะกินจมนะฮะงงเลย ตะเพียนส่วนใหญ่จะกินทุ่นถอนนะครับ ที่ว่าจะเอาทุ่นลงอีกนิดหนึ่งฮะ น่าจะอ่านทุ่นง่ายกว่าเก่า กีตั้งทุ่นสูงไปนะครับ แต่ปัญหามันเริ่มมาแล้วนี่ <laughs> เพื่อนครับเพื่อนมาแล้วเนี่ย เพื่อนรักนะฮะ ทุ่นมีอาการแปลกๆเนี่ย ป่าอะไร ยึกยักยึกยักยึกยักนะครับทุ่นขึ้นลงขึ้นลงกระตึกกระตึกกระตึกอยู่เนี่ย น่าจะเป็นป่า <laughs> อีห่าเอ้ยเอาปลาหมอ ใช่จริงด้วย เอ้ย เอ้ย มีปลาหมอด้วยเว้ย ว่าทุ่นอาการแปลกๆเว้ย โอเคมาดูกันต่อครับ โอ้ลมโอ้โหลงไปนอนเลยทุ่น นี่ครับจริงๆเลยนะ ไซส์แค่นี้เลยอะ โอ้โห ไซส์2 นิ้วนี่แหละฮะโอ้ สาเหตุที่วัดไม่ค่อยจะโดนครับ ตัวมันเล็กจัด เก็บไว้ก่อนครับตัวประกัน เดี๋ยวมันป่วน ลงไป มา แก้เกมนะครับ ไหนปลาเล็กก็เยอะนะฝูง เกี่ยวชิ้นขนมปังเปล่าๆเปลือยๆนี่แหละครับเอาเท่าตาเบ็ดเลย จะลองดูกัน แหมพวกนี้ ต้องให้เล่นไม้นี้นะ ดูที่ขนมปังเปล่าๆมันจะเอาไหม แน่จริงเอาสิ แน่จริงเอาซี่แน่จริงเอาซี่ <laughs> ย่า ขนมปังเปล่าจะเอาไซส์ปลาเล็กเนี่ยเองแต่ไซส์ได้ไซส์มาอยู่ กู ยอมจริงฮะ โอ้ไป ชิ้นแค่นี้ก็เอานะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ยพวกมึงกินกันง่ายเว้ยเฮ้ยเอาขนมปังเกี่ยวนิดเดียวก็เอาได้เลยนะฮะ ยอมใจพวกเราจริงๆเฮ้ย อี ไม่ต้องใช้เหยื่อก็ได้นะขนมปังเกี่ยวติ่งๆเบาๆเล็กๆก็ตกได้นะครับ น่าจะเอาผ้ามันนะ เฮ้ย กูว่าแล้วว่าทำไมเงียบ ไอ้ห่ามึง <laughs> เงียบเพราะว่าอะไรกูรู้แล้ว ไอ้เวรเอ้ย ไอ้ ซักเกอร์โอ้โหตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ตัวเล็ก ไอ้ ห่าว ไป เฮ้ย มาครับมาดูผลงานวันนี้ดีกว่า <laughs> ผลงานวันนี้นะครับได้ตะเพียนมา4ตัว <laughs> ผลงานนี้ครับได้ตะเพียนมากันนี้นะ4ตัวเอง ปลาไม่เข้านะครับ แรกๆก็กินดีอยู่ดีก็หายไปดื้อๆนะได้มาแค่นี้เอง เดี๋ยวจะปล่อยทั้งหมดนะครับไม่เอาไปกลับไปเก็บนะครับเพราะว่ามันน้อยไป ไปก็ทำกินอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยปลาดีกว่ามา ไปให้หมด โอเคครับปลาปล่อยแล้วนะครับ นี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ยังพอได้ตัวอยู่ได้มา4ตัวเอง อาจจะเป็นว่ามาตกช่วงเย็นแล้วก็ได้นะครับช่วงที่ปลากินไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ถ้าเกิดมาตกประมาณช่วงสัก บ่ายโมงเงี้ยครับปลาน่าจะกินจัดกว่านี้ แล้วก็ อากาศปิดด้วยนะครับวันนี้ ขมุกขมัวทั้งวันเลย <laughs> ฝนก็ทำท่าจะตก ปลาอาจจะกินไม่ค่อยดีวันนี้ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม